วิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศ นัดแรก ประจำวันอังคารที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างคู่ เรอัล มาดริด versus แมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่สนามซานติอาโกเบนาเบลเวลา สองนาฬิกา เรทราคาบอลแมนซิตี้ต่อปอปอ สถิติผลงานใน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มโดยแมนซิตี้ชนะไป สาม และเสมอ สอง เกมส่วนเรอัล มาดริดชนะไปทั้ง ห้า นัดล่าสุดโดยไม่แพ้ใครมาเหมือนกัน และใน สิบ เกมที่เคยพบกันทั้งสองทีม แมนซิตี้ชนะไป สี่ เสมอ สอง แพ้ไป สี่ เกม ส่วนเรอัล มาดริดจากที่เคยเจอก็ชนะไป สี่ เกมเสมอ สอง แพ้ไป สี่ เกมเท่ากัน มาเช็คความพร้อมของเจ้าบ้านเรอัล มาดริดของคาร์โล อันเชลอตติกุนซือของเรอัล มาดริดเริ่มทยอยได้ตัวเจ็บเก็บมาและเหลือเพียงแค่ติโบกุกตัวกับดาวิดอลาบ้าที่ยัดงอต้องรักษาตัวกันต่อส่วนในรายของเอแดมิลิเตาแม้จะกลับเข้าสู่ทีมแล้วแต่ยังไม่พร้อมกับเกมใหญ่ทันทีทันใดส่วนการจัดทัพในเกมนี้คาดว่าจะวางระบบหลัก สี่ สาม หนึ่ง สอง โดยมีจูดเบลลิงแฮมพร้อมลงปั้นเกมโดยมีวินิซิอุสจูเนียร์ที่โดนแบนจากเกมลีกจะกลับมายืนหน้าร่วมกับ โรดริโก
ส่วนทางด้านแมนซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ของทีมเยือนเตรียมกลับมาใช้ชุดเต็มอีกครั้ง หลังโรเตชั่นในบางตำแหน่งจากเกมลีกด้านตัวเจ็บยังคงไร้เงาไคลวอลเกอร์แนวรับตัวเก๋ารวมถึงนาธานอาเก้ในเกมเลกแรก และจะได้เห็นมานูเอลอาคานยี่สตาร์ทเป็นแบ็กซ้ายด้านการจัดทัพคาดว่าจะวางระบบ สี่ สาม สาม พร้อมกับวางเควินเดอบรอยคอยปั้นเกมจากแดนกลาง สนับสนุนแดนหน้าอย่างฟิลโฟเดน เออร์ลิงฮาลันด์และเชเรมิโดกู
ทัศนะคู่นี้ แมนซิตี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดในโซนตัวทำเกมและแดนหน้าแต่กลุ่มตัวหลักแนวรับที่บาดเจ็บยังพอมีตัวทดแทนได้ไม่มีปัญหาโดยเฉพาะดาวรุ่งอย่างริโก้ลูอิสที่โชว์ผลงานได้อย่างน่าสนใจมองในแง่ของคุณภาพโดยรวมทางฝั่งแมนซิตี้ดูเป็นต่อนิดๆทว่าเรอัล มาดริดเองก็ถือความได้เปรียบจากการรับเป็นเจ้าบ้านและมีเวลาเตรียมตัวที่มากกว่าพอสมควรเนื่องจากไม่มีโปรแกรมลีกเมื่อสุดสัปดาห์กับเกมที่จัดว่าตึงเครียดและน่าจะได้เห็นแท็กติกที่แก้กันระหว่างเกมชนิดนาทีต่อนาทีจึงไม่แปลกที่ราคาเปิดดะให้เสมอในเกมนี้แต่หากจะมองหาผู้ ชนะด้วยความที่เรอัล มาดริดเป็นบอลเคี่ยวและแพ้ยากก็นับว่ากัดฟันถือหางเจ้าถิ่นจะดีกว่า ผลบอลที่คาดแมนซิตี้เสมอหรือชนะสองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจแปดต่อสิบ
ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก วี ไอ พี ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย และในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆ ในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุดแปดตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ